มาค่ะเล่นหมากฮอสกันฝึกสมองประลองความคิด รอคู่แข่งที่จะเข้ามา มาแล้ว โอเค ไม่มีเสียง ขอเสียงหน่อย ไป ไป อย่าลืมไปฟังพุทธวจนะด้วยนะคะ คำที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระศาสดา ซึ่งพระอาจารย์โคลิกคึกฤทธิ์โสติพโลได้แปล จากพระไตรปิฎกมาสั่งสอนหรือว่ามาบอกต่อ นับว่าท่านเป็นผู้มีอุปการะมาก ต่อเราชาวพุทธทำให้เราได้ ค้นพบความจริงที่แท้เรื่องของการปฏิบัติในศาสนาพุทธ ไม่ว่าจะเรื่องของการวางจิตให้ทาน หรือเรื่องของการแก้กรรมทำยังไง ซึ่งคนไทยเรา เอ่อหลงไปมากหลงไปเยอะ เรื่องของการแผ่เมตตา นะคะ อันนี้ก็ปฏิบัติผิดกันมามาก เรื่องของการ เอ่อเรื่องของพระอันนี้เราจะไม่เข้าไปยุ่งให้พระสงฆ์ จัดการกันเองเรื่องของระเบียบกฎวินัยของ พระของพระแต่เรารู้ในแง่ของเราชาวพุทธว่าที่เราปฏิบัติมามันไม่ถูกต้องนะคะ เรื่องของการแก้กรรมเนี่ยอย่างผิดอย่างเยอะ เที่ยวไปนอนในโรงเที่ยวไปรดน้ำมนต์อันนี้อันนี้ไม่ได้ช่วยแก้กรรมได้การแก้กรรมนั้นต้องอยู่ที่ตัวเราแก้ กระทำเอง ไม่มีใครช่วยได้ อันนี้ก็เดินหมากไปพูดไป เอ่อคนสูงอายุนะคะเป็นวัยสูงอายุที่เป็นเกษียณ ก็จะ มีเวลาว่างมาก ถ้า ไม่หากิจกรรมทำก็จะอาจจะเป็นโรค ซึมเศร้าหรือไม่งั้นก็เป็นโรคหลงลืมได้อันการเล่นนี่ก็เป็นการเพิ่มรอยหยักในสมองให้เพิ่มความจำไม่ให้เราเกิดอาการหลงลืมถ้าหากเป็นโรคหลงลืมก็ลำบาก นะคะเพราะว่ามีเศรษฐี ซึ่งเป็นโรคอัลไซเมอร์เนี่ยค่ะไป ทำบุญ กงเต็กแล้วก็ไปเสียชีวิตที่นั่นแหละ หลงหลงลืมแล้วญาติก็เยอะ คนนี้ก็คิดว่าเอาแกมาคนนั้นก็คิดว่าเอาแกมาปรากฏว่าไม่มีใครเอาแกมาสักคนแกก็เดิน คือตายใน ป่าช้าเนี่ยแถวฮงซุยนั่นนั่นแหละ นั่นก็คือแกหลง หลงโรคอัลไซเมอร์ เป็นกันเยอะในในคนไทยและก็ในผู้สูงอายุ อันนี้เรามาเดินหมากกันนะคะ แต่ก็พูดยาวขออภัยด้วยค่ะท่านใดที่รำคาญ ฝากกดไลค์กดติดตามกด แชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ยูทูบเบอร์รายใหม่ เพื่อ เอ่อ มีผู้ติดตามเยอะก็จะ เกิด มีรายได้มากขึ้น มาจุนเจือ ในวัยชรา เดินแนวตรงเราก็แพ้เรียบเนี่ยก็เดินสายตรงอะเดินไปเดินมาเราก็หมดโอกาส หมดตัวเดินก่อนตายแพ้อย่างเดียว ไม่เป็นไร แพ้ชนะไม่ว่ากันเริ่มต้นใหม่ง่ายกว่าตั้งใหม่ง่ายกว่า แต่เราต้องคิด เล่นจน ให้ให้สุดก่อน สุดความสามารถไปก่อน เนาะ เนาะเนาะเนาะ นี่นะนะเอา อะไรกันนัก ฮะ เธอจะไปทางไหน ฉันจะไปทางนี้เอากินไป ยอมดีกว่าตั้งใหม่ง่ายกว่า เริ่มใหม่เริ่มใหม่เอา หนีเฉยเลย แสดงว่าเล่นโปรแกรมกับเราพอจะให้เล่นก่อน ก็หนี เอา คนใหม่เข้ามาโอเค ไป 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 ฝึกสมองเพิ่มรอยหยักให้ สมองการป้องกันหลงลืม แพ้ชนะเป็นเรื่องปกติ ของการเล่นเกม ไม่ซีเรียสนะคะ แต่ว่าเราเดินเราจะใช้ความจำใช้ความคิด มันก็จะทำให้สมอง เราเนี่ย ความจำดี ล่มได้ไหมล่มไม่ได้ ล่มไม่ได้ ล่มไม่ได้ กุ๊ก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  อ๋อ อืม ใครจะหมดตัวเดินมาก่อนกันโอ้ยเราหมดตัวเดินก่อนพระเจ้าช่วยกล้วยทอด <laughs> เราหมดตัวเดินก่อนครับเดินไปนี่ก็โดนสอง โอ้ย โอ้ เอา ให้กินไปทางนี้หนึ่ง สู้ยิบตาตอนนี้ สู้ยิบตาจนกว่าจะหมดตัวเดิน สู้ยิบตาจนกว่าจะหมดตัวเดิน กินตัวนี้เราก็กินตัวนี้ ให้เรากินไหม ให้เรากินหรือเปล่า ให้เรากินหรือเปล่า สามโอ้โห สวยสวยหรูสวยหรูขอขอเจออีกทีนะอย่าหนีนะ ขอเจออีกรอบอย่าหนี ถ้าแพ้แบบเดิมแสดงว่าคุณเก่งมาก คุณเก่งมาก สามสวยสวยสองสวยสวยกินคืน ปุ๊บ คุณพลาดแล้วครับ ไม่เหมือนเมื่อกี้นะ คุณพลาดแล้วครับไม่เหมือนเมื่อกี้นะ คุณพลาดแล้ว นี่ลุกไปเลยลุก ลุกไปลุกไปลุกไป อืม จุกกาจุกกามาเลยบักกัว ไป ไป มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ ไป มาเลยค่ะ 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 อือฮึ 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 สี่ต่อสามเลยเนี่ย เป็นไปได้อย่างไร มาเลย มากินเลย เรายอมให้กิน แล้วคุณก็จะหมดตัวเดิน <laughs> ยอมแพ้เราไป ฮ่าฮ่าฮ่า อืม ไป ไป ลุย อันนี้เป็นห้า หมากห้าแต้มผสมกับหมากมาตรฐาน เจอหมากมาตรฐาน เราเป็นฝ่ายหมากมาตรฐาน เขาเป็นหมากห้าแต้ม ลุย ลุย อ่า กินไป กินมา ลุย กิน ลุย ไป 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 กิน กิน ดูสิใครจะหมดตาเดินก่อนกัน นี่ จัดไป นี่ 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 โอ้โห ปรากฏว่าเราหมดตาเดินก่อนแพ้ วางหมากผิด <laughs> ขำ เห็นไหม ลืมคิด เดินเร็ว แพ้ โอเค คนละตา อ้าว เดิน ไป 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 หมากห้าแต้มผสม เจอหมากดาวกระจาย หมากดาวกระจายจะแปลงร่าง โอ้ย โดนเขากินสองไหม ไม่ อืม เขาอุดตูดทัน ไปลุยไปทางนี้ เราก็ไม่ให้กิน ไป ลุยไป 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 เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน อ่ะ อย่างนี้ดีกว่า ต้องจะอย่างน้อยต้อง ต้องเสียเส้นเราหนึ่งตัว เส้นมาหนึ่งตัวเรากินสองดีกว่า ถ้าเรากินหนึ่งจะเกิดอะไรขึ้น ฟึบ เขาก็เดินมานี่ เอ้ย คิดผิดคิดถูก เอาโอเคเนี่ย กินนี้ดีกว่า เขาก็มาอุด เราก็ไปเข้าฮอตไลน์ตรง ชัดจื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 ดนี่แน่ ให้ ให้สะอื้น เขาเรียกให้สะอื้น นะ จ้างตัวที่สอง จ้างตัวไหนอีก จ้างตัวที่สาม เอาเขากินเราสอง โอเค ไม่เป็นไร โอ้โห เขากินเราอีก เขาเข้าฮอต โอ้โห ให้กินไปเลย เดี๋ยวเราจะจ้างให้กินอีก นี่ อ้าว ฮ่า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  มาเลย มาเลย ไป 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 ลุย มา มา โอเค เมื่อกี้เราแพ้เขาตานี้นี่นะ ใช่ไหม ไม่เป็นไร
แหมฝรั่งนั่ง
นี่
ฝรั่งนั่งกินดื่มเปิดข่าวให้ฝรั่งดู
นี่ นี่ อือฮึ ถ้าเลยนี่กับคุณจะเดินตัวไหน คุณมีเดินได้ตัวเดียว โอเค เดินนี่แหละ คุณเดินได้ตัวเดียว นี่ เดินไหน โอ้ กินสองคืน โอเค ไม่เสียหลาย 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 อือฮึอือฮึอือฮึไป ไป เข้าฮอตอีกตัว ทีนี้แหละหนีบ่รอดจอดก็บ่แจ้ว หนีบ่รอดจอดก็บ่แจ้ว ปึ๊บ กินนี่ เราก็กินนี่ เขากินนี่ เอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ เอานี่ดีกว่า เอา หนีไม่รอดจอดก็บ่แจ้ว ใครจะ ใครจะแพ้ ใครจะชนะ ดูกัน เอามา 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 กินชึบ มานี่ชึบ มานี่ชึบ เอาเราจะตายก่อนนี่ เพราะเราไม่มีตัวเดิน ฮ่าฮ่าฮ่า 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 เราหมดตัวเดินก่อนครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า สามกับสาม สามกับสาม เฮ็ดจังใดหมดตัวเดิน เราคิดว่าเราเหนือเขาจริงๆ เราแพ้เขาแน่เนี่ย เพราะเราเดินเพลินไปอุดตัวเอง กินไป เดี๋ยวเรามาทางนี้ กุ้มใจ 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 เดินไปอดหมากตัวเองซะเฉยเลย เฉย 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 จะหนีไปไหน เธอก็ต้องเสียให้ฉันอยู่ดี หนึ่งตัว เราน้อยกว่าเราก็ต้องยื้ออย่างนี้แหละวะ <laughs> ฉันก็ยื้ออย่างเงี้ยเป็นเสมอกันไป <laughs> เรื่องอะไรฉันจะเดินเดี่ยว เออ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 เสมอกันไป โอ้ ตายแล้วเขาฉลาดขึ้น จากที่ยื้อกันมานาน <laughs> แพ้เลยเรา <laughs> ให้ตั้งใหม่ง่ายกว่า โอเคกินไป อ่ะลุย ไป อื้อหือดาวกระจายเรา เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยกระจุย ดาวกระจายเจอห้าแต้มแพ้ ตลอด อือหือเรายังไม่ลุก ปล่อยไว้ก่อน ปล่อยไว้ก่อน ชึบชึบ ไป กินตัวนี้ตัดมาเพื่อจะแทรกกิน ตูดไม่ยอมออก เอาไงดี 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 เอา มาแล้ว อ่ะ มาแล้ว อ่ะ ไปเข้าฮอต ช้าไม่ได้ ต่ำ มากต่ำ มากต่ำ ชิงเด่นกัน ชิงเด็ดกัน ชิงเด่นกัน ชิงเด็ดกัน ชิงเด็ดกัน อืม นะ เราก็ได้ประโยชน์ไปหนึ่ง เข้าเลย นั่นแน่ รู้ว่าเข้าตายยังเข้าอีก ไป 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 หมากห้าแต้ม เจอหมากมาตรฐาน ลุกไป อืม อืม อันนี้เราจะเสียเปรียบนะคะ เพราะว่าโดนเขาลุกกินเรา เราต้องหนีไปตรงนี้ก่อน เพื่อเขาจะไม่ลุก <laughs> ดีนะที่เขาไม่ลุกแต่แรก ถ้าลุกแต่แรกก็ได้ เราเสียเปรียบเลย มาลุกตอนท้าย อือฮึ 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 มา เราจะกินสอง เฮ้ย กินได้ไหม
แน่เลยอ่ะน้องเทีย ที่เราดูกันแล้วเราจะดูเรื่องอะไรต่อดีอ่ะ
กินสอง กินสองไม่ได้ เราเสียเปรียบอะเนี่ย โอ้โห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 ยิงสองไม่ได้ อือหือ เสียเปรียบรอบนี้แนวโน้มแพ้ เปิดตูดฮอตให้เขา เขาฆ่าเราเราก็เข้าฮอตไม่ได้ แต่ถ้าเขาอยากรีบเร่งเข้าฮอต เขาอาจจะลืมฆ่าเราเราก็เดินไปเข้าฮอต อ่ะอ่ะอ่ะเอาโลโอโอโอ คิดก่อนคิดก่อนเขากำลังคิดนะ เอ้าไม่ฆ่าดีจัง ไม่ฆ่าดีจัง ไม่ฆ่าดีจัง อือฮึอือฮึ ดีจัง สามสองเอาสิเข้าฮอตไป แล้วฆ่าเราสามสอง ฆ่าเรา
อยู่ในนี่ไปไหนหมดอ่ะ ตะไคร้ตักเรียกตักอะไรอ่ะข้าวไปไหนหมด
ฆ่าเรา
ฮะ อ่าแล้วไปไหนหมดเนี่ยตะไคร้ฉันอ่ะกาไปไหนหมด
เข้าฮอตอีกตัวดีกว่า
ดีเลยเนาะ เอาเอาออกไปอยู่ข้างนอกใครเอามาใช้แล้วออกไปอยู่ข้างนอก นอกกระมัง
ฆ่าฮอตอีกตัวดีกว่า
ว่า โดยแม่ชีพนอน
เข้าฮอตอีกตัวดีกว่า โอ้ยตายแล้วลืม โอ้โหประมาทเกิน โอ้ยแพ้เลย มัวแต่ยอมดีกว่า ยอมยอมยอมเดี๋ยวเดินให้กิน ยอมยอมยอมอ่ะเขาเดินให้เรากินก่อนโอเค สนุกดี มาไป อ่า ก็เดินหมากดาวกระจายทุกรอบ หมากห้าแต้ม หมากดาวกระจายเจอหมากมาตรฐาน นี่ ลุย ลุย ยิงมา ไป ไป อืม อืมจะกินอันไหนจ๊ะ อืม อืม โธ่แพ้อีกแล้วตานี้
เดี๋ยวล่ะ
เจ้าช่วยกล้วยทอดแพ้อีกแล้วจ้า ยอมแล้วจ้าให้กินไปให้หมด พักก่อนนะ